เจอพี่แบบอ๋อทำไมพี่สวยจัง
เพียงขอให้เป็นอย่างนั้น สวัสดีค่ะ ชื่อพัฒนะคะ ตอนแรกนี่ก็คิดว่าตัวเองอ่ะคือเหมือนกับด้วยอายุนะคะ แล้วก็คือหนังตามันตกลง ก็เลยตัดสินใจมาเอ่อพบคุณหมอกิฟต์นะคะ มาปรึกษาก่อน ก็ได้รับคำปรึกษาที่ตรงใจ แล้วก็ประกอบกับว่าเพื่อนในแก๊งอะค่ะ ก็คือทำที่นี่หมดเลยสวยกันหมดเลยทุกคนนะคะ ที่วันนี้มาติดตามอาการ หนึ่ง เดือนนะคะ feedback ก็พอใจนะคะ รู้สึกว่าตาสวยขึ้น แล้วก็มั่นใจขึ้นเวลาที่แบบไปพบผู้คนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็เริ่มแบบว่ากระแนะกระแหนว่า เอ๊ะ ทำ ทำหลังทำไมสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโดยส่วนตัวนะคะ คือพี่อยู่ไกลจากที่นี่มาก แต่ก็รู้สึกว่าเชื่อใจ เพราะว่าคือเหมือนกับเพื่อนนะคะ ก็ทำตากับคุณหมอกิฟต์เนี่ยทุกคนก็เลยมั่นใจในตัวคุณหมอด้วย แล้วก็พี่ดูรีวิว คือเป็น เอฟ ซี คือ top fan เลยค่ะ พี่ดูจนจนมั่นใจอะค่ะ ก็เลยถึงตัดสินใจมาทำ แล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะ พี่พี่มั่นใจที่นี่นะคะ ค่ะ